เรียบร้อยเลยนะครับ ก็มีการ delay อยู่ประมาณ สองสาม วินะครับ เราลองเปิดดูนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับจะพามาต่อนะครับสวิตช์ไฟ auto นะครับ โดยที่เปิดปิดไฟได้นะครับ ได้ด้วยตัวเองนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดสวิตช์นะครับ เปิดปิดให้ยุ่งยากนะครับ ให้เสียเวลานะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ทำงานแทนเรานะครับ เหมาะสำหรับ คอกวัวนะครับ หรือว่าคอกไก่อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดปิดไฟหน้าบ้านนะครับ ถือว่าใช้ดีนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับผม สายไฟนะครับ ก็จะมีอยู่สามสายนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ สายสีดำนะครับ ส่วนสายตัวนี้นะครับ ผมใช้แบบสายปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ สายไฟเข้านะครับ เป็นการทดสอบนะครับผม สายไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟบ้าน จ้ำไปเลยนะครับ เส้นหนึ่ง ต่อไปนะครับ สายสีขาว ก็เป็นไฟบ้านนะครับ จากไฟบ้านนะครับ จ้ำไปเลย นี่ แล้วก็เหลืออยู่หนึ่งเส้นนะครับ สายสีแดงนะครับ ก็เป็น สายหลอดไฟนะครับ ที่ต้องการดึงไปใช้นะครับ ม้วนไปเลย ต่อไปนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งเส้นนะครับ ของสายหลอดไฟนะครับ เห็นไหมครับ ก็เอามาจ้ำกับสายสีขาวนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็พันด้วยผ้าเทปนะครับ เนี่ยครับ ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สายไฟบ้านนะครับ เข้าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สีแดง แล้วก็ทำการพันผ้าเทปนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาลองกันเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้กล่องลังนะครับ ปิดครอบไว้นะครับ ประมาณนี้ ปิดไว้แล้วนะครับ รอดูนะครับผม นี่ ไฟก็ติดเรียบร้อยเลยนะครับ ก็มีการ delay อยู่ประมาณ สองสาม วินะครับ เราลองเปิดดูนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟก็ปิดเองนะครับ ข้อดีนะครับ โดยเราไม่ต้องไปเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ให้ยุ่งยากนะครับ ประหยัดเวลาด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็ครอบปิดไว้นะครับ สมมุติว่าเวลาดึกนะครับ เริ่มมืดไปนะครับ มืดไปมืดไปนะครับ ระบบก็จะเปิดปิดเองนะครับผม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ถือว่าดีนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม เพจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ